วิธีทำคลิปโดยที่ไม่ต้องใช้หน้าตัวเองออกนะคะ แล้วยังไม่ต้องใช้เสียงตัวเองอีก ทำอย่างไรได้เลย เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปทำนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและเทคนิคดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยจ้า
ก่อนอื่นให้เรามาที่เว็บไซต์ studio dot d id dot com นะคะ แล้วก็สมัครให้เรียบร้อย แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรามาตรงคำว่าสร้างนะคะ แล้วก็กดสร้างนะคะ ก็จะมีให้เรามากดปุ่มตรงนี้นะคะ ว่าเพิ่มรูป เราก็เลือกรูปของเราใส่เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราจะไม่ต้องการใช้เสียงตัวเอง ให้เราพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมี ai พูดแทนเรานะคะ หรือเราจะไว้เสียงลงไปก็ได้นะคะ ในที่นี้จะพิมพ์เอานะคะ แล้วก็เลือกภาษาที่เราต้องการจะใช้ในการพูดนะคะ ซึ่งมีภาษาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ เสร็จปุ๊บพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดนี่เลยค่ะ ด้านบนนะคะ ว่าสร้างวิดีโอได้เลยค่ะ ได้คลิปวิดีโอมาแล้วนะคะ
เรามาถึงจุดที่ ai เอารูปเรามาทำคลิปได้แล้วคลิปที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี้ถูกสร้างโดย ai โดยใช้รูปของเจ้าแม่ไอทีเป็นพื้นฐาน
เป็นยังไงคะ ai สมัยนี้คือฉลาดมากๆ แล้วก็คนก็จะตกงานกันไปหมดแล้วนะ แต่อันเนี้ยคือดีสำหรับคนที่ไม่อยากเอาหน้าตัวเองออกเลยนะคะ ก็ใช้ ai ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ทำคลิปให้เราลงเสียงให้เราอะไรต่างๆนะ แล้วเราก็ขายของได้ ใครชอบเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้างนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ให้รีบทำกันเลยนะจ๊ะ